อู้ไม่ได้อีก ไหนก็ตบเลยแหละตบเลยเองมั่นใจในเอานั่นแหละ อือ <laughs> เออ อู้ได้ยังจริงๆ เอ้ยเอ้ย โอ้ยติดเลยไม่ติดเลยเออ ไม่ ทีนี้จะทำไงจะเอาลูกบอลลงมาได้อีกวะทีนี้ เออยอมแลกลูกบอลเล่กับมะขาม เออ นู่นอยู่บนนั้นแล้ว เออ เสร็จงานอย่างอื่นเสร็จมาแหละมาเธอรู้ว่าเขาเสิร์ฟแบบไหนเราต้องขยับให้ได้ ไหนกูทำลูกบอลเล่ติดอ่ะ <laughs> ทาน ไปก่อนแหมนั่นแหละเขาไม่ได้ตั้งไม่ได้หรอกดู ตั้งไว้ก่อนเอาดูจังหวะขึ้นเหมือนเสิร์ฟเออกันแหละเห็นไหมเออขึ้นเหมือนเสิร์ฟ ดู ดิผู้ถ่ายอ่ะ ถึงใคร ไอ้กิ่ง เสิร์ฟโอ้ยดูเลยมันจะตั้งใจมันจะแบบนี้วางมันเจ็บด้วย เออเออ เออ เออพอไม่ได้ตั้งใจไม่เห็นอ่ะ <laughs> เออเอาดูกิ่งแก้วเสิร์ฟอีกแล้วได้พลังจากมะขาม <laughs> ดูหมดแรงเลย ตั้งไม้ ปล่อยเออปล่อยเออก็ปล่อยแล้วเออ อืม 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 เอาไม้ขว้างก็ตกแล้ว ปึ๊บ ออก นี่เก็บลูกนี่ทิ้ง มันไม่เก็บลูกมันนั่งอยู่มันแล้ว เอาลูกบอลมันหายแล้วใช่ไหมลูกบอล ยังอยู่นี่ มีสองลูกอะ ไม่ต้องมาทางครูหรอก <laughs> วู้ ให้มั่นใจหน่อย เรียกว่ามาตรฐาน แฮมอะไรเอาเจอโฟกัสอะไรที เจอโฟกัสแล้วแหละทีนี้ ตั้งทัน นานนานนานมาจับมือวิ่งกันเลย <laughs> ยายพุทธเหมือนกันไหมยายพุทธ <laughs> ดูการสตาร์ทออกตัว เปิดให้ได้ยี่โดดทำไม ดู ยายพิงเห็นไหมติดนิสัยกระโดดแล้วลูกมัน ยืนตีให้มันเสียงนุ่มๆอ่ะ ใจเย็นๆลูกโดกมา ไม่แก้ตัวใหม่ดิเอาดูแก้ตัวใหม่เอา ไม่ไปหรอกมันไปชนมันก็ง่ามมันขยับมันก็ตกแล้ว เอาเสิร์ฟมาโฟกัส ทัน ออก เกือบดีแล้ว เอ้ย <laughs> เออ ปึ๊บ ดีนี่นก็ยังกระโดดอีกเหมือนเดิม มองรู้มันสูงปั๊บถอยหลัง เอาให้ความสามารถเอาให้มันลงสิอู้เยี่ยมเลยโฟกัสโอ้ เกือบ